สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะอยู่กับเกมมือถือ Gundam G Generation Eternal นะครับ เกมแนว Turn Based นี่แหละนะครับผมนะ ก็เป็น เขาเรียกว่านะ เป็นเป็นช่วงโคเบต้าเออนะครับ นี่ก็มีซีรีส์มากมายนะครับสำหรับแฟนๆ Gundam ครับจัดไปครับผม มาละนะครับก็ภายในเกมครับผมก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ น่าจะเอากราฟิกมาจากแบบ ต้นฉบับเลยนะ ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะด้านแรกเลยก็คือไปที่ด่านนะครับผมตรงนี้ มันจะมีซีรีส์ให้เลือกครับผม อันนี้เป็น closed beta นะคงมีแค่นี้หรืออาจจะต้องปลดล็อกก่อนหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้ ก็เลือกเล่นด่านไปครับมันจะมีเนื้อเรื่องนะครับตามตาม ตามที่ใครๆหลายๆคนเคยดูนะ นะครับก็เลือกด่านเอานะบางด่านก็จะเป็นแค่ เนื้อเรื่อง story บางด่านก็จะเข้าไปต่อสู้ นะครับก็อ่ะเดี๋ยวเลือกสักอันหนึ่งแล้วกัน อะไรดีวะ นี่แล้วกันชิวๆนะครับผมก็เป็น ศัตรูนะแล้วก็ ของที่จะได้รับนะครับผมก็ทางด้านซ้าย Battle Score ก็จะเป็นภารกิจนะครับผม ให้มันได้สามดาวนั่นแหละ นะครับนี่กดเข้ามาครับผมก็จัดจงจัดทีมฮะ กดจิ้มเลือกได้เลยครับจะเอาตัวไหนเข้ามา จะเอา pilot คนไหนมาขับอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าขี้เกียจก็ auto ไป นะครับแต่ว่าถ้า ถ้าถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าชื่นชอบตัวละครคนไหนก็ให้จัดลงเอาเอง นะครับจะดีที่สุด นะครับผม คือตัวตัวอวยเนาะ <laughs> อะไรทำนองนี้ ประมาณนี้แล้วกันมันจัดมาให้นะฮะ โอเค จัดไปครับผมนี่มีดินฟ้าอากาศด้วยใช่ไหมเนี่ย เอาค่าคอร์สนะครับไม่มีอะไรโอเคครับผม format เมนู formation เมนู สามารถ save ได้นะมันยังล็อกอยู่ไม่รู้ปลดยังไง <laughs> อาจจะต้องเล่นไปเรื่อยๆหรือเปล่า ประมาณนั้น <coughs> มาฮะ นี่ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ชิวๆเลย นะครับ Battle Start นะครับตัวเกมมี auto ให้ด้วยนะเออ นะครับนี่อาจจะเร่ง speed ไปก่อนแล้วกันกดครับผมนี่เหมือนกับ G Generation หรือพวก อืมอะไรนะ Super Robot War อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดินตามช่อง สีแดงนะที่เดินได้นะครับแล้วก็ระยะโจมตีครับผมเห็นไหม มีบอกมาเลยครับระยะโจมตีการโจมตีโดนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้โจมตีไม่ถึงถึงตัวเดียว นะครับก็เลือกเอาครับผมนี่สกง skill นะมันก็จะมีค่า อี เอ็น นะครับผมบางท่าก็อาจจะใช้ เอ็ม พี ด้วย นะครับ ก็เลือกเลือกเอานะครับต้องคำนวณบริหารการจัดการให้ดีนะครับ จัดมาครับตัวนี้ นี่ก็จะให้เลือกว่า Battle Animation ไหมถ้าขี้เกียจดูก็ off ไปนะครับ แต่ว่าถ้ากด auto เนี่ยมันจะไม่โชว์ให้ให้ดูนะครับแบบแบบนี้
僕がやるしかないんだ。
นี่เป็นไง แอนิเมชันค่อนข้างสวยนะฮะดูดิแต่ถ้าแตะปุ๊บก็จะคล้ายๆแบบ skip ไปเลย อืมเป็นไงครับผม ทำนองนี้ แต่ของศัตรูจะไม่มีนะมันจะแบบ อันนี้มาให้ แทนแม่เนาะ standby ไปเฉยๆแล้วกันอ่ะตัวต่อมาครับผม Phoenix Gundam ใช่ไหม ตัวนี้ตัว ตัวโปรดอยู่แล้ว แต่ตัวโปรดจริงผมยังไม่มานะฮะ <laughs> นี่แล้วกัน พันแนว จัดไปลูก นี่ พันแนว อะไรทำนองนี้ไงอย่างเท่นะครับกราฟิกค่อนข้างสวยเลย ก็คือดึงจากต้นฉบับนั่นนั่นนี่มาเลย นะครับผม อ่ะประมาณนี้ ถึงไหมไม่ถึงนะ จริงๆเล่นแบบว่าอย่างนี้ก็ได้นะเลือก skill ก่อนเดินครับผมแล้วก็วิ่งเข้าไปจิ้มอ่ะมันก็จะเดินไปให้มันก็จะง่ายหน่อย
戦いの厳しさってのを教えてやるよ。
อะไรทำนองนี้ อืมนะฮะ โอเค skip ไปก่อน critical ครับผม บ้าบอ อ่ะ นี่อีกหนึ่งครับเนี่ยเห็นไหม กดจิ้มไปเลยครับถ้าไม่ถึงมันก็จะอื้อๆนะครับแต่ถ้าถึงมันก็จะเดินไปให้ แล้วก็ใช้ท่าแบบ อะไรอย่างเงี้ยที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ไม่เรา ฟินิกซ์ตัวสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะก็ก็ก็จำไม่ได้แล้วว่ามันทำไมนะครับอ่ะ auto ไปเลยแล้วกันครับผมเนี่ย auto จะเป็นอย่างนี้เลย เล่นให้เองแบบชิวๆนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร คอมอะเนาะมันก็จะเดินแบบมึนๆอื้อๆอ่าเล่นเองดีกว่านะในบางด่านนะครับถ้าถ้าแบบหุ่นเราเจ๋ง หุ่นเราแบบเก่งแล้วก็ auto ไปได้นะครับประมาณนี้ ให้ดูแบบรวดเร็ว นะครับลองไปเล่นๆกันดูเห็นไหมถ้า ถ้า auto เขาจะ skip แอนิเมชันให้เราเลยก็คือแบบไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับ อะไรทำนองนั้น ไง
戦いの厳しさってのを教えてやるよ。
สวนดิครับไอ้น้อง โอเค level up ไหมเนี่ย อือหือ
あそこか。
เจอกันหน่อยชา อืมอยู่อ่ะ
この程度の敵なら。
อืม เทิร์นอามูโร่เรามาขับยันแม่นะครับ <laughs> อันนี้อามูโร่ของเนื้อเรื่อง นะฮะ
戦いの厳しさってのを教えてやるよ。
นี่ล่ะ โอเค น่าจะเคลียร์นะ นะ มีเรื่องเรื่องขึ้นมาครับผม โอเค
戦いの厳しさってのを教えてやるよ。
ไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้คืออะไร ช่างมัน
くだらぬざれ言に付き合うつもりはない。
ทำลายไปให้หมดเดี๋ยวก็จบนะฮะ อืม
一気に殲滅する。
อืม critical
あそこさえ壊しちまえば。
นี่คำอ่าอะไรนะ บางทีถ้าอยู่ใกล้ๆ area กันมันจะมันจะทำ combo ยิงให้นะครับ
あそこさえ壊しちまえば。
ถือว่าดี
落ちるがいい。
ยิงมัน
そこ、うかつなやつめ。そうそうやらせはせんよ。
ประมาณนี้ มาฮะ อืมอันเลิศกันเลยทีเดียว
甘いな、
ใจเย็น
その程度の腕で。
อือหือ เราต้องต้องเล่นเองแล้วมั้งเนี่ย
あそこさえ壊しちまえば。
แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่หรอกจะเอาอัมโรหนีเดี๋ยวตาย จบเลย มาครับ ไปก่อน เอานี้ยิงก่อนดีกว่า สองพันเจ็ดครับผมมา นี่มีคนช่วยถึง สองตัวละครด้วยกันนะครับ support attack ใช่ไหม มันจะเขียนบอกไปจัดไปครับผม
いつまでもあんたに構っている暇はないんでね。
ยิงเอาให้ยิงเอาให้ นี่ อะไรทำนองนี้ นี่ล่ะ เรียบร้อยครับ จบไหมเพื่อน ยังไม่จบฮะ เอาอัมโรดโจมตีเจ้านี่ดีกว่า
なぜ出てくる。そんな腕で。
โอ้ย โอเค auto ได้ <laughs> ชามันไปแล้ว
やるしかないんだ。
ยิงมันดุกนั่นละ ยิงมันดุก เรียบร้อย ได้เดินอีกหนึ่งรอบครับผม
戦う覚悟。
นี่ไงล่ะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะแบบ
逃がすか。
อะไรวะ ฆ่าตัวละครได้หรือเปล่าแล้วมันจะเดินได้อีกรอบอะไรเงี้ย จำไม่ได้แล้วนะครับ โอเค น่าจะหมดนะครับผม เพราะว่าเขาบอกว่า destroy สิบเอ็ด ตัวละครก็จะวินด่านนี้ เฮ้ย มีว่ะ มีเรื่องนิดหน่อย นะฮะ เฮ้ย ยิงกันยับ จริงๆ skip ไปได้เลยนะ เออจะได้จบๆ <laughs> นะครับผม โอเค Battle Clear ครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ลง level up กันไป นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะเรามาดูระบบอื่นๆกันบ้าง ดีกว่านะ มีอะไรบ้างนะอ่ะไปที่ stage นะครับผมเหมือนเดิมนะมันจะมี ตอนนี้มีถึง Seed นะครับ แล้วก็ Thunderbolt นะครับผม G Gundam เรายังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันไปนะตอน Open แล้วกัน อันนี้จะเป็นอัปเกรดมาทะเลครับผมก็เป็นด่านนะเข้าให้ให้เข้าไปเล่นนะครับผมประจำวันนะอย่าลืม อย่าลืมเข้าไปนะ เพราะว่า อ่ามันจำกัดด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้อัปเกรดหุ่นยนต์นะครับผมประมาณนี้ ส่วน Eternal นี่อันนี้คือ ต้องผ่านดาวแล้ว unlock ยับเลย อ่ะก็เลเวลค่อนข้างเยอะนะศัตรูนะ ก็ต้องรอดูเลเวลนะครับ แล้วก็ เข้ามาต่อสู้อะไรเงี้ยเออนะครับ โอเค อ่ะ ต่อมาครับ My Page อันแรกเลยก็คือเป็น ในเรื่องของหน้าจอ interface ต่างๆ นะ rank นี้ก็ยังล็อกอยู่นะครับผมผมอาจจะยังเล่นไม่ ไม่ได้เยอะหรือเปล่า หรือมันเป็น closed beta หรือเปล่านะครับ นี่มันก็เลยล็อกซะเยอะ นะครับสามารถปรับเปลี่ยนหุ่นได้นะฮะ เอามาโชว์หน้าข้างหน้านะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ เป็น Phoenix อะไรสักอย่าง อ่ะ มาดูกาชาปองเลยแล้วกันนะครับผม Gundam Assemble นะครับ <laughs> จัดไปครับผม มา นี่ตัวนี้เป็น Gundam อ่า Double Bazooka นะครับ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ครับ เป็นแค่หน้าการเปิดกาชานะ กดดีครับผม เป็นไง มีไหม มีอะไรเจ๋วๆไหม เฮ้ย อย่างน้อยก็มีสีแปลกๆว่ะ ยิงมัน นี่มีแล้วไหม อือหือกี้ นะฮะ สองดาวครับกี้ทั้งนั้นเลย บุตดอมอืม ยังไง สามดาวมาไหม อือหือได้แต่กี้กี้เฮ้ย อย่างน้อยก็มีแคนนอน <laughs> นี่ อ่า Gundam ฮะ original สามดาวนะ เป็น Early Type นะครับ น่าจะเป็นเกมนี้ เกมนี้น่าจะมี Gundam หลาย คือตัวหนึ่งอะอาจจะมีหลาย หลาย character นะฮะ เพราะอย่างฟีนิกซ์ผมยังมีหลาย character เลย นะครับนี่อะไรเนี่ย Again ไหม again สักหนึ่งทีครับผม มา จะคิดไปเลย อืม อืม ตัวนี้นะฮะ ทำไม่ได้แล้วเรื่องไหน แล้วก็ฮาโลฮาโลสามดาวเหรอเนี่ย เชดโด อ๋อเป็นของ Gundam Eternal นะฮะ อันนี้จากเรื่องไหน มันดูจากเรื่องได้อ๋อ Eternal เหมือนกัน น้ำซีดนะฮะมันดูมันดูได้แหละนะผมบางทีก็จำไม่ได้ มา ประมาณนี้นะครับหมดแล้วเพชรเปิดให้หมดเลยไหนๆมันก็ close beta double บาซูก้าจะมาไหมไม่มาครับกีจัด มาเด้ กีสุดๆ พระเจ้า โอเคหนึ่งท่าน เฮ้ย สไตล์โรก ก็โอเคครับผมถือว่าสามดาวนะ ตามนี้ <coughs> มา ต่อมาครับก็เป็นในเรื่องของการอัปเกรด ตัวละครนะไอ้ดูหน้าจอก่อนละกันก็จะมี ของขวัญ มาลงมารับจดหมายนู่นนั่นนี่ นะฮะแล้วก็ mission พวก Daily Quest นะครับ Main Quest นะครับหรือ Event ต่างๆนะครับก็มารับของรางวัลตรงนี้ได้ นะครับผมแล้วก็ shop ครับนี่ดูเลยไล่ๆไปเลย ซื้อของซื้อของครับผม นี่ประมาณนี้ G Shop นะก็คงจะเป็น เติมเงินนั่นแหละ ต่อมาเป็นการอัปเกรดครับผม upgrade and train นะครับก็คือเพิ่มพลังอัปเกรดนู่นนั่นนี่ นะครับอ่ะมาดูกันนะทำยังไง นี่ครับผม Phoenix นะครับอ่าวงเล็บ power อะไรสักอย่างเนี่ย power unless เหรอเออนะครับกับ Phoenix ธรรมดา นะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เออนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบนะเดี๋ยวว่ากันนะ อ๋อมีสีทองเยอะแยะฮะอัพฮาโลแม่งเลยขึ้น <laughs> อัพดาวครับผมก็เนี่ยครับมันจะมีพวกเนี้ย ต้องคอยไปแบบ หาทรัพยากรนะครับเพื่อที่มาอัพเลเวลตรงนี้แล้วก็อัพเลเวลตรงนี้เสร็จนะฮะมาที่ point ตรงนี้ครับผมก็คือเป็นการอัพ status อ่าอันนี้ดีมากเลยนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเล่นสายไหนซึ่ง แต่ละคนเนี่ยนะครับก็จะ คิดว่าอัพไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเลือกอัพได้ไง อ่ามันถือว่าแจ๋วตรงนี้นะฮะ นี่มันก็อัพนู่นนั่นนี่ไปนะครับมันมีหลากหลายนะผม นะประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องไปอัปเกรด หุ่นยนต์กันก่อนนะครับแล้วก็จะมีบอกว่าตัวหุ่นยนต์มีอะไรบ้างมี weapon นะครับ กดเข้ามาก็จะเป็นเนี่ยแบบนี้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกความสามารถต่างๆนะว่ายิงตรงไหนอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอะไรอย่างเงี้ย ability หุ่นครับผม สามารถใส่เพิ่มเติมได้นะแต่ว่ายังไม่มี นะครับก็ประมาณนี้อัปเกรดได้ด้วยนะ ก็ต้องใช้พวกนี้แหละในการอัปเกรด ability นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับผม mod อันนี้น่าจะเป็น นี่ปะวะ costume ปะวะ มี skill mod ด้วย <laughs> โอเคช่างมัน อันนี้ไม่รู้นะคืออะไรนะครับแล้วก็ develop นะครับผมก็คืออันเนี้ย เหมือนจะเป็นอันนี้ป่ะ เส้นทางการได้หุ่นนะ เออ เนี่ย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  อะไรทำนองนี้หรือเปล่า หรือแค่ อ่า อ๋อ อาจจะเป็นแค่นี้ก็ได้ครับ ตารางว่าหุ่นจากตัวเนี้ยมันสามารถ กลายพันธุ์เป็นตัวไหนได้บ้างหรือเปล่า <laughs> อันนี้เดานะ เออนะครับโลกสไตล์นะครับ ไปถึงสไตล์ไหม ถึงสไตล์ Gundam ไหม ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีผสมเปล่าวะ เออบาง พวก G Generation น่ะ นี่ ยังมีไม่ถึงไอ้นี่มั้ง ยังมีไม่ถึงพวก Strike Freedom นะ มีแล้วกูหาไม่เจอวะเนี่ย อ๋อมันเนี่ยซีซีรีส์ครับผมเนี่ยทั้งทั้งหมดเลยนะครับดูแล้วช่างมันนะเดี๋ยวว่ากัน อ๋อมันสามารถแปลงร่างตัวเป็นตัวนี้ได้ใช่ไหม เนี่ย เออนี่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  หรือเปล่าวะ งงเหมือนกันช่างมันครับ อ๋อต้องมีเลเวลสามสิบกว่าถึงจะแปลงเป็นนี่ได้เหรอ ดูก่อนแป๊บหนึ่ง เข้ามาหน้าเดิมอ่ะช่างมันครับตามนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นยานแม่ใช่ไหม เออนะครับก็ อัพกงอัปเกรดกันได้นะฮะ แล้วก็อันนี้จะมีนี่ด้วยเอ้ย alert เรายังเรายังทำไมตัวนี้อัปเกรดได้ตัวอื่นอัปเกรดไม่ได้วะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง alter มันคืออะไรกดเข้าไปดูซิ อ๋อเป็นคล้ายๆ ability อะไรต่างๆนะครับผม อัปเกรดแม่มเลยโอ้นี่คือใช้ของมาทีเดียวโคตรเยอะเลย Attack จะเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆนะฮะ โอเคนะถือว่าแจ๋ว อ่ะโอเคมีให้อัพทุกตัวนะครับ แน่นอนจริงๆ character ครับผมเป็นตัวละครผู้คนนะครับหรือ pilot ก็สามารถ อัพเลเวลแล้ว training อันนี้ได้ด้วยนะครับก็คือเป็นอัพ status เหมือนเดิม นะเขาจะเป็นใน base ไหนนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอัปเกรดก็ตามนั้นครับผมมีต้องมีตัวละคร ให้ถึงแล้วก็มีของนี่ด้วยโอ้ใช้ material ค่อนข้างเยอะเนาะ detail ต่างๆครับผมปึ๊บปั๊บมี ability อะไรมั่งนู่นนั่นนี่นะครับนี่มี accessory ให้ใส่ด้วยนะ ซึ่ง ตัวนี้จี้ๆทั้งนั้นเลย ไม่มีสองสามดาวเลย อามูโรคุณมีไหมนี่มันมี ability นะครับมี new type นะครับก็ reaction and awake by ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาง่ายๆคือสามารถอัปเกรดได้นะแต่ว่ายังอัปเกรดไม่ได้ตอนนี้ Training reward ด้วยนะครับคืออะไรวะ ช่างมันแล้วกัน <laughs> เอากันไหน ใช่ไหม อ่านถูกปะเนี่ย อ๋อเอาง่ายคือจัดทีมครับผม auto ครับ จบจบหุ่นใหม่ๆมาครับ auto ไปเลย มัน หุ่นตัวนี้มันเยอะจังวะ นะประมาณนั้น เกรดอ๋ออ๋อโอเค ถ้าเป็นเกรดนะ เฮ้ย เอา Gundam ขึ้นดิ ปะโท นี่อ่ะนี่อ่ะ เออนี่อ่ะฮาโลเนี่ย ถามดาวเนี่ย มีไหม โอเค นี่แหละ แจ๋ว stage อ่ะไปแล้วเนาะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นกิลหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแล้วก็ Unit Assemble ก็อ่านั่นแหละกาชาปองนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้ฮะก็ยังล็อกล็อกอยู่เยอะอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่า อ่ายังเล่นไม่ถึงหรือเปล่าน่าจะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคร่าวๆนะ อันนี้เป็น quest เหรอ จี เอ็กซ์ SD Gundam เนี่ยอะไรวะ ตอนนี้ซีรีส์มีอยู่แค่นี้นะอ๋อเป็น quest ที่จะปลดล็อกตัวละครใช่ไหมครับเนี่ย นี่พี่ กิระยามาโตะนะครับผมไม่อยากฆ่าใครเลยนะฮะว่ามองงั้น <laughs> ไม่อยากฆ่าใครเลยจริงๆนะแล้วก็ยิงตูมเป็นโกโก้ครันกันไป นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็น quest แหละแบบเฮ้ยเขา อ๋อ เขาแบ่งเป็น ยู ซี Series นะก็จะรวม ยู ซี ทั้งหมดในนี้นะมีทั้ง Gundam มือสูตรแล้วก็ Gundam Original ด้วยนะครับ เออก็ถือว่าดีนะ อันนี้ ซีรีส์แรกๆ Thunderbolt นะโอเค อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมเพราะอย่างอื่นก็ ยังดูอะไรไม่ได้อ่ะ item อ่ะดูให้หมดแล้วกัน คืออะไรวะ จังหวะ title ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มานะครับผมอ่ะ configuration นี่คืออะไรอ๋อ config บ้าจริงๆโอ้ล็อกยับเลยนะครับ ก็ closed beta แหละตามนั้น โอเทอร์โอเคไม่มีอะไรครับผมน่าจะประมาณนี้ก่อน นะฮะสำหรับใครชื่นชอบครับผมรอ Open นะเพราะมันจะมันจะมันเพิ่งมัน closed beta เนาะก็รอ Open แล้วกันค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปละนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผม